มาพบกับเราช่องพังปีใหม่นะคะ โอ้ฝนมาครั้งแรกฝนใหญ่ค่ะ มีลูกเห็บตกด้วย เสียหายเยอะมากเลยค่ะ ดู น้ำขังน้องปีใหม่เลย แม่ต่ายก็ขังนู่นดูไม่ได้เลยค่ะ
นั่งลุ้นลงช้างอยู่ครับลมแรง
นู่นต้นไม้ก็ล้ม
ลงช้างไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ด้วย
พังหมดเลยโรงช้างกระพือปีกพึบๆเลยว่าจะได้ปีไหมย่านบ่อยล่ะฝนสาดเปียกเมิดบ่มีหมองอยู่เลย ก่อนจะดูคลิปก็ขอ1แชร์1ไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราชาวช้างค่ะ โอ้โห ต้นกล้วยล้มเพียบเลย
ช้างท่วมลงช้างเลยครับ
คอกไก่ ล้มระเนระนาดเลยพังหมดเลยค่ะ โอ้ย ไก่ออกของหมดแล้วนี่ เสร็จแน่เลย ไปตามหาที่ไหนเนาะบันนี้ไก่ โอ้ยสารน้ำเปียกลูกสาวเจ้าของ คุณพ่อกับพองคุณพ่อ
ยืนหมดเลย
โอ้ยแฉะหมดเลยค่ะ ตาย
รถทางเห็นมาเลยครับ
เดี๋ยว ไปดูรอบๆบ้านนะคะ โอ้ดูค่ะแฉะหมดแล้วนู่นใบมะละกอ ใบหล่น แต่ว่า ต้นยังอยู่ อันนี้คือคอกไก่ คอกไก่เท่าแก่เล็กนะคะ ออกมาหมดแล้ว ยกแผงมาเลย นู่น ไก่อยู่ในคอก โอ้โห ลูกมะละกอหล่นเพียบเลย ไอ้นู้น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 บ้านของช้างแฝดนะคะ หักลงเลยค่ะ หลังคาโรงช้าง เยอะมาก เสียหายหลายหลัง อันนี้ก็เปิดแล้ว หลังคาเดี๋ยวไปดูคอกแม่ต่ายกันฝนครั้งแรกฝนใหญ่มาก เสียหายกันเยอะเลยค่ะ อุ้ย พังเลยคอกไก่ ว้าว ตาย
มันมีชายค่า
ฝนสาด ทั่วเลยค่ะฝนสาดเข้าได้เลยนี่ ข้างบนไม่มีชายคา โอ้ โล่งโจ้งเลยทำไมมันจะไม่สาดล่ะ แฉะหมดเลยแล้วเย็นนี้จะนอนไหนล่ะ ตาย บ่ได้เด้อนี่ถ้าฝนเอียนฝนเศร้าตกเอาออกไปพุ่นโลด นอนบ่ได้แท้แฉะ โอ้ยแม่ต่ายของเรา
บ้านบ่มาตรฐานครับ
เบิ่งกอกไก่ ชิคเก้นชิคเก้น พังหมดเลย พังหมด หลังคากับไปหมดแล้ว โอ้ยมืน นู่นออกหมดเลยค่ะ ต้นกงต้นกล้วยปีใหม่เอ๋ยไม่ได้กินลูกดอกลูก ล้มหมดแล้ว กล้วยกำลังเป็นลูกขนาดหญ้าต้นเล็กๆยังหมอบหมดเลยค่ะ สงสัยตกทั่วประเทศเลยลมก็แรง มีลูกเห็บด้วยครั้งแรก ที่มาอยู่ที่นี่นะคะ มีลูกเห็บตกด้วย แฉะมันเลย ดินอันนี้น้ำบันนี้ดินลม
ความสะอาดก่อน
เศร้าตกกันแหละมันสงสัยมันจะแกงออกหมดและล่ะเอาไปล่ามข้างนอกโลด มีโตนเคาะ
ความสะอาดแล้วครับ
บ่ได้นอน
ความสะอาดเสร็จก่อนแกะยังไม่แห้ง30 ปีมั้ง20 ปีกว่าๆแต่30 ปีเพิ่งเจอครับ ไม่เคยเจอลูกเห็บตั้งแต่เล็กๆลูกเล็ก ตั้งแต่เล็ก ประมาณ 7-8 ขวบเคยเจอกำลังมาเจออีก ได้ประมาณ20 กว่าปีครับกำลังมาเจอ น่ากลัวครับ ถ้าตกธรรมดาก็ไม่น่ากลัวนี้ทั้งลมทั้งฟ้าด้วย ฝนก็แรงลมก็แรง
ถอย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 สิไปหาลูกเลยนะ
ช้างเราถอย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  ถอยแกะ ทำความสะอาดจะค่อยมาเข้า ไป วิดน้ำออกให้หมดก่อน
ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะคะบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
จะนอนก็ได้
ที่นอนในบ้านเปียกหมดเลยค่ะในห้องลูกเห็บตกเข้าไปในห้องด้วย ไม่รู้เย็นนี้จะไปนอนที่ไหนแล้ว เปียกหมดเลย อีหล่ากำแพง เป็นจังไดลูกหล่า ฮะ โอ้ยนอ คนแหงตาบ่ทันดีปานใด มาเจอฝนสาดอีก โอ้ย เป็นไดลูก สู้ๆ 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 ปีใหม่สู้ๆ คอกหนูยังว่านอนได้อยู่ได้ลูกมันเป็นดินทราย มันก็สิดูดน้ำไว้ในแน่ แต่ของแม่ตายตีจืดหมด ลุ้นนะคะ ลุ้นนี่ ลุ้นโรงช้างของปีใหม่ กลัวออกเหมือนกันค่ะ แต่ว่านู่นฝั่งมุมด้านตูดรถออกเลยนะคะ จะได้ขึ้นไปตีใหม่กว่า อยู่ในห้องกับลูกนะคะ นึกว่าหลังคาเปิดอะค่ะ ดังตุ๊บที่ไหนได้คอกไก่ คอกไก่พี่เล็กของควานเล็ก หล่นมาอยู่กลางทางเลย ส่วนบ้านฝั่งนู้นนะคะ นู่นฝั่งนู้น หลังนู้นหลังที่มีรถนะคะ10 ล้อ ออกมาเป็นแถบเลยค่ะ คือออกมาทั้งไม้เลยลอยข้ามสายไฟมาได้ไงก็ไม่รู้มาตกที่บ้านปีใหม่อะค่ะ เสียงดังตุบเลย ต้นไม้ก็ล้ม หญ้าก็หักหมดเลย ยิ่งไม่มีหญ้ากินอยู่ หญ้าต้นเล็กๆก็หมูกหมดเลย ปีใหม่ โอ้ยเสียหายหลายหลังเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูบ้านพี่อรไทยนะคะ บ้านพี่อรไทยก็ไปเหมือนกัน โรงช้าง เนี่ยโรงช้างพี่อรไทย เปิดหมดแล้วค่ะ ไปแล้ว ดีที่บ้านไม่ไป ลมแรงมาก ลมมาได้ทุกทิศเลยค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ เป็นลมพายุเห็บนี่ตั้งแต่ ตอนหนูยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ประมาณได้ สัก 4-5 ขวบ ได้ เนี่ยครั้งที่สองค่ะเพิ่งเจอ ทั้งลมทั้งเห็บโอ้ นึกว่าหลังคาจะรั่วนะคะ เสียงดังมากเลย สั่นหมดเลยอยู่กับลูก กลัวมากส่วนคุณพ่อปีใหม่ก็มาหลบอยู่ใต้รถ <laughs> อยู่เป็นเพื่อนลูกสาว กลัวลูกสาวกลัวค่ะ ลูกสาวของเราเล่นถังแตกหมดเลยนะคะลมพัดถังมาใส่ถังแตกเลย โอ้ถ้ามาอย่างนี้อีกก็ไม่ไหวนะคะน่ากลัวมากเลย ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวช้างค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ส่วนปีใหม่ของเราก็อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่หมอมาดูไปแล้วค่ะ วันนี้โดนฝนด้วย ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะเป็นยังไงก็รอดูอาการต่อไปค่ะ แต่รู้สึกว่าจะร่าเริงแล้วค่ะ ก็สวัสดีค่ะ